สวัสดีทุกคนเลยนะครับก่อนนี้นะครับเรากลับมาเกม Minecraft แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเรากลับอยู่กับพี่บอย kyoyakunch เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่า Lucky Block DiamondWolf แล้วก็ Lucky Block TextMonster นั่นเองนะครับฮัลโหล
ครับผม
<laughs> โอ้ยคือทุกคนบอยบอกว่าเคที่มาแจมเสียงทุกคน โอ้ยอย่าไปหาแอปเลยจริงๆเอาดิ
ว่าไงครับ
ถ้าบอยแอปเสียงเราจะขึ้นโชว์รูปบอยนะครับเอาดิ
โอเคมาเราเลยแค่กันเลย
เลิกแอปแค่นั้นแหละเอ้ยอย่าแอปไม่เห็นอีกนะแต่แอปกูขึ้นรูปมึงเลยนะ
มึงอย่าหานะการที่นายขึ้นรูปเรามันไม่ดีเลยก็คือเรา
รูปไว้แหละรูปที่กูส่งมึงไปตอนเย็นนะจำได้ไหม
โคตรโคตรเลวเลย
โอเคมาจากไหนก็หุบปากซะเข้าใจไหมโอเคครับเดี๋ยวก็มาเลยเอ้ยเดี๋ยวลืมจะวางทำไมลืมแนะนำเลยโอเคนะครับในวันนี้นะครับเราก็สู้กับตัวที่มีชื่อว่าโคโคนัททีนะครับหรือว่าต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับเป็นไงต้นมะพร้าวเราก็คือ
มา แล้วใครสู้แล้วเนี่ย
ยังก็คือเนี่ยผมชอบต้นมะพร้าวมากทุกคนรู้ป่ะเนี่ยต้นมะพร้าวอยู่กลางทะเลดูดิสวยมากไงเอ้ยสวยมากเลย
ไม่รู้เลย เสือมากแก
<laughs> นั่นแหละโอเคก็โอเคเนาะ
มึงยังทับคิวกูทำไมกูจะกบ
โอ้ยอย่าลงไปทำไม
กู จะกบ
<laughs> อย่าลงไป
มึงเห็นยินนี่กูโด
อย่าลงไปฟังไหมเนี่ย
ตักกูไปกันไอ้
นั่นแหละ
ยัง
โอเคเอามากันแล้วเอาเก็บไปเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับมา1 2 3ปิดจนได้
ทำ โอ้
ว้ายทำไมต้องซ้ำด้วยอ่ะ <laughs> มีคนบอกว้าย
มีคนบอกว้าย
เพื่อตาย
ปิดด้วย
ลายต่อไปคือมึงกันเลย <laughs> กูไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่
โอเคมาทุกคนกล่องต่อไปเฮ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้เป็นขวานวิได้มา12โอเคทุกคนไป
กูจะตายก่อนที่มันจะฆ่ากู เอาเมื่อกี้มีคนบอกว่าอะไรไม่ตอบกู
ฮะเมื่อกี้มีคนบอกว่าอะไรว่าลืมลืมแล้วไม่มีอะไร
มีคนบอกว่าอะไร 1 2 3มา1 2 3อะไรมึง
อ๋อมีคนบอกว่าพูด1 2 3ซ้ำไงซ้ำ <laughs> อ้าย
คือแบบไอ้นั่นนะก็ไม่เลี้ยงผมอะครับคือก็แบบผมเป็นคนดีไง
โอ้ย ครับครับเฮ้ยอันนี้ต้นมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ต้นมะพร้าวมันคือต้นปาล์มอ่ะโอ้โหนึกว่าต้นมะพร้าวนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือพัมกินอ๋อมากล่องต่อไป TextMonster นะครับปึ๊บโอ้โห กล่องใครเนี่ย
เปิดได้อะ
ไม่ใช่กล่องกูไม่ของกูได้แกะปึ๊บอะไรกันเนี่ยแกะอะไรเนี่ยบอย
ของมึงแน่เลย
DR ย่อมาจากอะไรกูลืม
บ่อย
<laughs> DR บอย what the fuck ทองกำลังจะมาโอ้นี่ไงมาแล้ว อันนี้เป็นอะไร
ทีกูได้ lucky block อันนี้เพิ่มมาอีก 64อัน
ไหนจริงอ่ะ โอ้โหเยอะจังเราก็ต้องได้บ้างแหละโอ้โหชุดโซ่
นะ ผมก็ต้องแบบเปิดรัวๆแล้วแหละครับอย่างเงี้ย
เฮ้ยค้างได้อะไรอ่ะอ๋อหัวตกใจหมด
กรีดให้มันตื่นเต้น
<laughs> เฮ้ย Under Bob เอ้ยอะไรฮะไอ Under Bob เรียบร้อยโอ้โหเกาะ
ผมต้องได้ของดีบ้างดิวะ
ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ Lucky Block เพิ่มอ่ะอะไรอ่ะ
เอามาทำไมวะกูไม่ได้อยากเปิดเลยมันเยอะเกินไป
อันนี้คืออะไรเอ้ยโอ้โห Galaxy Diamond Galaxy Diamond แต่ว่ามัน craft เป็นแร่ไม่ได้ทุกคน มันเป็นแค่บล็อกเฉยๆอ่ะ
โอ้ โห โอ้
อะไร นี่
NPC ไง
อ๋อมาต่อไปอันนี้บล็อกอะไรโอ้ยนี่จำได้คือแร่อันนี้แร่อันนี้ที่มันขุดแล้วมันจะ drop ของใช่ไหมอ้าวไม่ใช่อ้าว
มั่วซั่วแล้วเราอ่ะ
ครับเป็นแร่ก็ไม่ได้เอามันคืออะไรวะเนี่ย เอามันคือบล็อกเฉยๆเหรอเอากูจำผิดแล้วเนี่ยโอเค
โอ้ ยมั่วพิธีมั่วคร
บอยัแต่บล็อกมันสวยมากเลยนะโอ้ยจบแล้ว
บ คุณจะมาหาเขาอ้างคุณมั่ว
มาต่อไป อันนี้ Lucky Potion โอ้โหได้ Lucky Potion มาโอเคได้อยู่นะครับ Attack Damage เยอะอยู่นี่บอยได้64กล่องจริงเหรอ
ใช่
โอเค
กูมึงเห็นกูเปิดรัวปะล่ะ
เอ้ยมันได้นี่อันนี้ลองจุดดูหน่อยดิ อ๋อเป็นผู้อุ้ยมันได้ชุดก่อนแล้วว่า
มึงอย่ามาหวังมึงอย่ามาหวังอะไรชุดโกงมั่วนี่
เฮ้ย อ๋ออันนี้คือไอ้นั่นนะครับเอฟเฟกต์ไหนบอยขอลองตีหน่อยเฮ้ยต้องถือด้วยเหรอ อ๋อต้องคลิกขวาแรงปะ
ก็หนึ่งก็ครึ่งหัวใจ
อ๋อก็กากอะดิขวาใช้ด้วยนะ
ก็กูมีโกแดงอ่ะ
อันนี้แกกแล้ว อันนี้น้ำแข็งโอ้โหอะไรเนี่ยไหนลองกล่อง diamond บูบ้างดิ ฮะ หนังสือไม่นะบ้านสลาม
แต่รู้สึกว่า diamond วูจะดีกว่านะดีกว่าอย่างเยอะเลย
ไม่รู้ว่ะ diamond บูน่าจะดีกว่าแหละอ้าวค้างว่างเปล่า Nether Star เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้า
อะไรวะ
ฮัลโหลค้างเหรอ Lucky Block diamond บวกไม่ได้นะครับเอ้าอันนี้ก็บวกไม่ได้
เอาคุณมั่วนี่คุณมั่วนะ
มันบวกไม่ได้สักกล่องเลยอ่ะเฮ้ย อันนี้เป็นอ๋อยาไว้ปลาโอเคอันนี้ผมเก็บไว้ปลาตอนสู้ได้นะมาต่อไป
เฮ้ยผม
สมุดฮะอะไรเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรเลยเฮ้ยโอ้โหเม็ดทองไม่เอาบวกไม่ได้มาทำไมวะเนี่ยอันนี้เป็นเกาะ
โอ้
ถ้าใส่แล้วก็โอ้โหเพิ่มหัวใจมัน10ดวงก็ได้อยู่มั้ง ได้อะไรเหรอบอย
โอ้ย
เราลืมเปิด monster หรอเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะจำไม่ได้อ๋อคือ buff เฮ้ยอ๋อมันคือสัตว์เลี้ยงบอยได้สัตว์เลี้ยงมาดูดิน่ารักป่ะ
ไหน
แมว
วะมึงอยู่ไหนวะ
แมวหลังข้างหลัง
มึงอยู่ไหนวะ ไหนวะ
เอาติด buff ก็ไม่บอกโอ้ยนี่แมวอยู่นี่
ไหนวะ
ดูแมวดิเนี่ยแมวแมวแมว
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
แมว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 บินได้ด้วยเออ
อะไรมึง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 
โอ้ย อุ้ยไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูได้สัตว์เลี้ยงตั้งสองตัวกูเป็นพูดเลย
ต่อไป อันนี้เป็นจริงเหรอ
เออ
ไหนถือ เฮ้ยมันได้จริงด้วยโอ้โหจบแล้วอันนี้คลิกขวาเพิ่มอะไรอ่ะอ๋อ slowness
ทำไม คุณทำมาเป็นพูดมาอวดผมเหรอคุณมาอวดผมเหรอ
แล้วของบอยทำอะไรได้อ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ้าวกาก
เอาเพิ่มแค่จัมป์แล้วก็สโลฟาลแล้วก็ ก่อแดงเสียน
กากว่ะอันนี้เป็นดาบอุ้ยโอ้โหอันนี้ดาบ
แต่กูไม่ก่อแดงเลยนะ
damage 95ก่อแดงก็ได้อยู่แหละ
ตีมัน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 ตีนี่ตีนี่
ไม่ช่วยไหนขอลองตีตัวนี้บ้าง
ไม
เฮ้ยนี่เหรอ่ก่อแดงโอ้ก่อแดงโดนดาบนี้รอบเดียวตาย
เนี่ยกูเหลือสี่หัวใจมึงจะเอาไง
<laughs> กาก กากจังเลยจะเอายังไงล่ะจะเอายังไงล่ะจะเอายังไงจะเอายังไงล่ะเอ้ยตีแล้วระเบิดด้วยนี่หว่าเฮ้ยเจ๋ง
กูบินได้ด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยมันตีแล้วมันระเบิดกันมันก็เลยกระเด็นเฮ้ยได้อยู่
เมื่อกี้กูได้อะไรมาของหายของมึงเลย
ว้าย คลิปที่แล้วมึงเปรี้ยวนะคลิปที่แล้วมึงเปรี้ยวคลิปนี้ทำเป็นหงอยอุ้ยอันนี้ชัดจังเก็บไปกิน
ว้าย ประเด็นคือคลิปนี้ผมยังไม่ออกดีนะครับผมยังเหลืออีกตั้ง40-50 กล่องอ่ะ
ครับครับอันนี้เป็นแร่ diamond นี่ไงได้แร่ diamond มาแล้ว DiamondWolf ด้วยโอเค บอกเลยว่าชุดเกราะ DiamondWolf ต้องมาล่ะ อะไรโอชิตอ้าย
โอ้ยผิดกูโทษ
เอ
กูทับ้คิวผิดคน
ย ตั้งใจไม่ได้
กูทับคิวผิดคนกดแท็บแล้วมันจะชื่อมึงก่อนไง
อ๋อโอเคเข้าใจไม่เป็นไร
ไม่ค่ะ
มึงใจอีกด่าไหมหยุดเลยนะ อย่าฆ่าบอยเอาดีๆโอเคมาทุกคนครับต่อแต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะลองดูดาบมันดิดาบ DiamondWolf damage 28เองอะโอเคเราไม่เอานะครับเพราะว่าเรามีดาบ damage 95แล้วไหนลองใส่ครบเซตดูอันนี้มันเกาะอ๋อนี่ไงเกาะ diamond เป็นไงอะโอ๊ยแล้วใครโอ๊ยมัน drop ตายกูนี่หว่า มัน drop ตายตัวเดี๋ยวแล้วติดพิษนี่กูว่ามันติดพิษอะไรไอ้ชิบหายตลกไอ้เหรอตลกไอ้เหรอตลกไอ้เหรอ มาต่อไป
บินได้ด้วย บินได้ดิอิจฉาเลยสิอิจฉาเลยสิ
กูก็มีได้ตั้งนานแล้ว อันนี้เป็นอาหารที่ enchant ธรรมดานะครับไม่มีอะไร TextMonster ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีดาบ damage เป็นพันได้หรือเปล่านะผมจำไม่ได้อะ
มั่วไม่มีเลยกูไปเปิดได้เลยกูเปิดมา3-4
อันนี้เป็นป๊อปคอร์น
กองแล้ว
หรอ ไม่แน่ใจอ่ะอันนี้เป็นโอ๊ยระเบิดเฉย
คุณ มั่วแล้วคุณใกล้ข้อมูลมั่วเดี๋ยวผม
จำไม่ได้อ่ะเหมือนว่า
ว้าว
TextMonster ของมาดีแหละอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อ hunger แล้วไม่เอานะครับ
รู้จักแต่ฮังกรีอ่ะ
ใช่เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ number ไหนน่าจะ
ดู
craft ของได้นะอ้าวมัน
หัว
craft ไม่ได้อ่ะไหนดาบ craft ได้ไหมทำอะไรไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวนะ มันได้เป็นเลขศูนย์มา แล้วก็เลขศูนย์
ผมกูได้มาอีกกอง กูได้มาอีกกองหนึ่งเว้ย
เลขศูนย์ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้เยอะจัง เสี่ยงโชค โอ้โห
เกมโมหนึ่งรอเลย <laughs> กูกลัว
ปิดแล้วปิดแล้ว มาอันนี้เป็นเตาเผาอ๋อนี่เป็นบล็อกนี่ว่าอ๋อเตาเผา
อันนี้คืออะไรวะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
มันมีโบกแล้วคนหาหน่อยทีกูให้คนฉลาดฉลาดมึงเอา
ใช่นั่นแหละก็ได้แล้วไงมันไม่มีอะไรมันทำอะไรไม่ได้เลย มันเอาไปคาร์ดมันก็ได้เลขศูนย์แล้วเลขศูนย์ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
สุดยอดเลย ตอนนี้กูค้าไม่ได้เล็กสุดด้วย
ได้ต้องมากันเดียว อะไรเนี่ย congratulation อะไรมาวะเนี่ยเออว่ะคือแบบกล่อง
โอ้ฉลาด
TextMonster นี่คือเกลือมากเลยนะแต่มันมีดาบ damage เยอะอยู่ผมจำได้จริง
คุณมั่ว
ๆจริงๆเราต้องรอดูรอชม
คุณ
โอ้โหป๊อปคอร์นกินอย่างเร็วเลขศูนย์เอามาทำไมเนี่ยโอ้ยแต่ละอย่างไม่ปิดแล้วกันเพื่อความแบบจะได้ไม่เหงาเนาะ <laughs> โอ้ยค้าง
กูเหงาว่าพอแล้วโอ้ยครับโอ้ชิ
โอเคอันนี้เป็นโอ้โหได้หัวของขวัญมาอันนี้ candy เออกินแล้วไม่เพิ่มไปเลย อันนี้เป็นหัวคริสต์มาสมากล่องสุดท้าย
สติ๊ก
เรียบร้อย TextMonster หมดแล้วมาเหลือกล่อง DiamondWolf โอ้ย
โอ้ของกาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยัง
กูเกมโมนึงอยู่มึงทำอะไร
เปล่า มาต่อไป อ่านปลาเฮ้ยนี่คือธนูเฮ้ยยิงได้
โอ้โห
ยิงแล้วมันก็ยังไงดีล่ะเฮ้ยบอยเมื่อกี้เลือดบอยเยอะไหม
กูเหลือสองหัวใจมึงเฮ้ยอะไร
ไหนลองยิงหน่อย โดนไหมเมื่อกี้แรงไหม
แล้ว หัวใจเดียวหัวใจเดียว
โอ้โหธนูกากอะมันเอาไว้ยิงระยะไกลเล่นๆแล้วกัน อันนี้ได้เป็นอันหนึ่ง damage ไม่มีอ๋อนี่คือมันยิงแล้วมันจะสุ่มนะครับ
แล้วเหลือ diamond อีก36กล่องแหละนาย
ผมเหลือ15กล่องรอบนี้บ่อยเลยเยอะกว่าผมอีกแล้วเนี่ย
กูได้มากองหนึ่งกูเปิดนั่งเปิดได้หมดอ่ะ
<laughs> ทำไมผมไม่ได้บ้างวะเนี่ยอันนี้เป็นวิลเลจเจอร์แต่คือผมไม่มีเพชรเลยอะ
เอาจริงนะผมได้อีกกองนึงละ
ได้อีกแล้วเหรอ
เออแต่กูไม่เอาเหนื่อยแล้ว
เฮ้ย เยอะจัง <laughs> แบ่งให้เราถ้าเหนื่อยแล้วปล่อยให้เราแบ่งให้เราก็ได้นะ
diamond วูบ
<laughs> เฮ้ยนี่ได้สัตว์มาอีกตัวแล้วมันบอยอ่ะตัวนี้มันช่วยอะไรวะ อ๋อตัวนี้มันช่วยไอ้นั่นน่ะ
ตัวนั้นอะไรได้น่ารู้อมไหมเหรอ
เนี่ยตัวประกาศเนี่ยที่มันเป็น
อ๋อ
เนี่ยตัวประกาศใช่มันช่วยให้เราแบบลอยได้
ตัวนั้นไม่ค่อยตัวนั้นไม่ดี
มันก็ ก็ไม่ดีแหละไหนลองกล่องนี้ได้กล่องอะไรเนี่ย
เออ
คืออะไรวะฮะ ได้นี่มา ไบโอมไม่รู้นะครับ มา8กล่อง
ใครคือไบโอมฮะมึงมีกิ๊กเหรอ
โอ้โห ไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยเป็นหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้เป็นคือแม่เฮ้ย
<laughs> อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ยไอ้เฮ้ยมึงเอาอะไรไป
drop ไปแล้ว drop ไปแล้วลำโพงไอ้อุ้ยเกือบแล้วเกือบระเบิดแล้วไม่ล่ะเผื่อตีซอมบี้เมื่อกี้
ลำโพงคืออะไรวะ
ไม่รู้อะ เอาไว้เปิดเพลงหรือเปล่า <laughs> อันนี้อะไรอะอันนี้เป็นโอ้ยรั้ว
อ๋อมันคือสัตว์เลี้ยง
เหรอโอ้ยมังกรแล้วมันควิดไอ้นั่นไปแล้วนะซอมบี้นะ
มาที่กูสู้มาเลยกูสู้มาเลยมาดิมึงเก่าเหรอ
<laughs> บูฟดากอนหมามังกร <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยหมามังกร
มาที่กูตีมันเอง
โอเคบอยเราหมดแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็เราเสร็จแล้วก็ไปจากของแล้วก็สมบอสต้นมะพร้าวเลยดีกว่าฮัลโหลพี่บอยมายังเนี่ยพี่บอย
ว่าไงครับน้องถี
<laughs> พี่บอยมายังเนี่ยน้องบอย
ว่าไงครับถี
เอามาเหรอ <laughs> เดี๋ยวโอเคนะครับตอนนี้พวกเรานะครับก็เปิด Lucky Block เสร็จผมจะสู้กับบอสกันนะครับก็ด้วยแล้วสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วสอนให้ผมจะไม่ชอบเลยเนาะก็ผมขอบ่นอย่าง
เอาละครับผมพร้อมแล้วครับผม
เดียวนะคือผมอยากจะบอกว่า Lucky Block จริงๆอ่ะคือมันของเยอะมากนะแต่คือเราเปิดไม่ได้สักอันเลยนะ
มึงมันกากไงมึงมันกาก
ไม่ได้สักอันเลยคือได้มาแค่เนี้ยแค่เนี้ยเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยแค่นี้เนี่ย
จงจำ จงจำไว้ว่ามึงได้เยอะกู
เอาเหรอ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff เลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวผมจะปาเดี๋ยวจะพึ่ง
มาแล้ว
ผมจะปาในสัก2ขวดปุ๊บแล้วก็แล้วก็ กูโดน spin 29 วิ รอแป๊บนึงนะ29 วิ <laughs> รอไปอันนี้
ไม่เอารีเดี๋ยวกูรีให้รับคิว
อย่าหยุดเลยมึงรีมึง
เร็วๆ
โอ้ย 29 วิรอก่อนไม่ได้หรือไง
คน ดูเขารอเราเนี่ย 29 วิ
แล้วคนดูไม่ได้รอ29 วิหรอกกูก็ต้องตัดออกสิ
คน จะเสียเวลา คนกอคนกอเลย
มาทุกคนเสร็จแล้วถ้าผมจะให้พี่เนี่ยชัดจังคือมันกินแล้วจะมันกะมันจะแบบยังไงดีล่ะมันจะกากมากเลยแล้วมันกินช้านะโอเคมานะพอแล้วก็ไปสู้กับต้นพร้าวเลยดีกว่ามาโคโคนัทที
ต้นพร้าวอ่ะ
ใช่ต้นมะพร้าวโอ้โหต้นมะพร้าวคือแบบ
กูตีไม่เข้าเลยตีไม่เข้าเลย
ปลาได้แค่นี้เหรอมาต้องให้เราจัดการนี่เป็นไง อุ้ยไม่ระเบิดหรอวะต้องทำไงถึงจะระเบิดเอ้ย ลอยไปไหนแล้วเฮ้ยนี่ไงบอยเอาเขาลงหลุม ตีมันลงหลุมตีมันลงหลุม
ตีมันตีมันตีมัน
โอ้
ตี
นี่บอยใส่ก่อน DiamondWolf เหรอ
เออ
โอ้โห ไหนบอกได้ของน้อยแต่ใส่เกราะ DiamondWolf โกหกอ่ะ
เฮ้ยดาบกูดาบกูเอาดาบหาย
เอา <laughs> มึงทิ้งแล้วกูตีระเบิดเหรอ
ไม่อยู่นี่นี่
อ๋อ <laughs> คนบ้าเลยมันตีแล้วมันทิ้งดาบตัวเองวะเนี่ย
กูกด W แล้วมันเลื่อนเป็นตัว Q
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราธนูบ้างดิจริงๆอ่ะนี่เรายังไม่ได้เล่นไม้ตายเราเลยเนี่ยโอ้โห
อันจริงกูก็มีไม้ตายเหมือนกัน
เหรอต้องกลัวไหมเนี่ยต้องกลัวใช่ไหม
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
โอ้ย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย มันไปไหนอะเนี่ย ไอ้ต้นมะพร้าวนี่มันก็ปลามะพร้าวจังเลยเอ้ยมันก็ปลาอะไรนะ
โคโคนัท
มะพร้าวถูกแล้วนั่นแหละโอเคมาเรียบร้อยมาต่อไปเป็นส่วนของพวกเรามากินให้เรียบร้อยกินเลยกิน
damage ของนั้นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกหมก <laughs> มาเดี๋ยวกินชัดจังก่อน
เอาเดี๋ยวเราก็ไม่บอกเรา ก็ไม่บอกแรงเหมือนกันเรียนหมดแล้วมา
เอ้ยหุยก็ได้อยู่เนี่ยเอ้ยใครบอกกลางเนี่ยโอ้โหไม่มีเดี๋ยวกูปาก่อนเดี๋ยวถ้ากูติดบัฟมึงก็ลองไปอะ น่า
สัจจังมึงหมดแน่สัจจังมึงหมดแน่
มึงรอไปเลย30 วิ
กูขอให้สัจจังมึงหมด
ไม่นะเอ้ยมันมีเหมือนกันนะมันกินอะไรอะ เมื่อไหร่จะกิน
กินแล้ว
โอเคมาถ้ากินแล้วก็พร้อมเลยครับมาเลยเรียบร้อยไอ้เอ้ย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 
มึงเกาเหรอ ตีกันไม่โดนสักทีตีกันไม่โดนสักทีตีกันไม่โดนสักทีมึงเกมหมดหนึ่งปะเนี่ยมึงเกมหมดหนึ่งปะเนี่ย
เอ้ย เก็บหมดถึงบ้านเลยล่ะ
ตีไม่โดนเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหข้อเสียของดาบเรามันก็มีเหมือนกันได้ตีมันระเบิดอะแต่ว่าดาบธรรมดาเป็นเลย มึงเลิกบินสักทีได้ไหมเนี่ย
ไม่ตีไม่โดนเลย
โอ้ย เอ้ยหมวกมันแตกหมวกมันแตก
กูยังไม่ได้กินยาเลย ได้เวทมึงเท่าไหร่
ไหน 95
โบดาเท่าไหร่โบดาบัฟเท่าไหร่
560 damage มั้ง attack damage อะ
กูก็แพ้แล้วแหละกู260ถึงก็แพ้ไปเลย
นี่เหรอท่าไม่ตายอะครับนี่เหรอท่าไม่ตายท่าไม่ตาย
ทำไม กูกิน 130 กูกิน130เว้ยกูกิน130กูไม่ได้กิน260
อะไรบอย
เกาะกูแตกเพราะว่ากูตีสู้กับบอสฮะ
บอย บอยดูนี่นะดูดาบดูดาบนะ กาก
มึงจำไว้นะคลิปหน้าโดนกูแน่
ได้เลย ก็โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ชนะกับบอยไปนะครับก็ส่วนบอยก็ชนะเช่นเคยนะครับโอเคเนาะ
เอาไงผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกด subscribe ช่องหัวใจคลิปช่างเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย